สิซอยไว้ท่าเลย ก็ไลฟ์สด
ฮะ
ว่ามันไลฟ์สดบ่
บ่บ่บ่เซาไล่แล้ว
นี่
ค่ะ คือวิวแล้ว นี่ซอยแบบพริกบักขี้เคี้ยเลยจ้ะ
เอาพริกป่นเอาพริกหยัง
ที่ป่นล่ะ
พริกป่นอยู่ในกระปุกกรอบอยู่ในกระปุก
เราทำลาบเทา แซ่บ นั่นนัว
มีพริกป่น
จ้างมันบ่ไทย
มีกระปุกถั่วคั่ว ผงชูรสบ่มี มีผงชูรสกับบ่แซ่บ
เอาบ่มีผงชูรสบ่ครับ
มี มีอาหาร
โอ้ยแต่แล้ว โอ้ย มันบ่อยู่เนาะบ่ได้เอานั้นมาอันบ่ได้เอาแนวนั้นมา โอ๊ยตายแล้ว มันถ่ายหน้าไม่ได้ คือลาบเทานะครับ
มีสายชาร์จอยู่
อัน ต่อไปก็คือได้อยู่ป่ะแก บ่ได้ นะครับบ่ได้หรอก ต่อไปให้เอาให้อย่างก็น่ะยาย
อืมใส่เครื่อง
ใช้เครื่องเนาะ
อืม
ใส่เครื่องอันนี้คือเครื่องเคียงอันนี้ผักต่างๆ
ผัก
อันนี้อันอย่างนะปลาทูกับอันอีปู
อืมใส่ป่นปลา
ใส่ป่นปลา อันนี้ป่นปลาแต่เอาอีปูเขาอยู่ใส่สัน
ตำหมดแล้วใส่หมดแล้ว
อ๋อตำตำใส่หมดแล้วเหรอเอ้าเจ้าไปใช้ทั้งสองอันเหรอ
ไหนใส่สองอย่างเลย
ไม่อันนั้นเนี่ย
อันนี้ใส่อันเดียว แค่ได้ปลาทูอย่างเดียว
อ๋ออันอันอีปูน่ะใส่แล้วใช่ไหม
ใส่นี่
อืมอืม ทำเป็นสองสูตรนะจ๊ะ
สองอย่าง
สูตรแรกก็คือสูตรใส่แต่ปลาทูคือหม้อเล็ก
อืม
ให้ <laughs> เอออันนี้ก็คือ อันอย่างนะ อัน แล้วก็ อันนี้ใส่ทั้งอีปูทั้ง แล้วก็บักหอยบะมี่เนาะลืมบักหอย
บ่มีบักหอย
อันนี้เขาใส่อันเนี้ยก็ ใส่อีปูใส่ปลาทูอันนี้เริ่มใส่ผักนะจ๊ะ แล้วก็ใส่อันบะเขือคืนมะเขือคืนเอานั่นคือใส่บะเขือ
หืม
รสรส เออใส่ละลายใส่ละลายอันนั้นก็ใส่ละลายให้จุกผักไปเลย
<laughs> โอ้บาปโลเลยเว้ย
ใส่ละลายนี่ แบบ โดยเชฟเย็นจิตพรเทวี นะครับ ลาบเทา นี่ใส่บักพริกอยู่บ่
อืมพริกมันทันพอ
อ้าวเหรอ มันเป็นอย่างมันต้องใส่ให้มันเผ็ดไหม
ต้องเผ็ดนิดๆอร่อย
ให้มันเผ็ดนิดๆเป็นบ่
ถ้าว่าเผ็ดมันก็ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นเลี่ยนๆนะ
มันจะเป็นเลี่ยนๆเนาะ อันนี้คือลาบสาหร่ายน้ำจืด บ้านเราเรียกว่าลาบเทาแม่นบ่พ่อ
อืม
อืม บ้านเราเอิ้นลาบเทา แซ่บบ่แต่แซ่บแล้ว
อ๋อสิแม่
หอมเนาะ
ใส่ให้เบิดเลย
ใส่หอมเออใส่อีกใส่อีก
ใส่เบิดรสโจงให้อย่างนั้นนะ
นี่เออเนาะเนาะใส่หอมเยอะๆ
อืม
ใส่ผักเยอะๆอืมอืมนี่ใส่ไปทางไหน
สมุนไพรเยอะ
สมุนไพรเยอะๆ ใส่แบบพริกโดดได้ไหม เออตะไคร้ลืมไปเอา
ๆอืมว่าละ ฉันว่าสิว่าอยู่
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ลืมตะไคร้
ฉันว่าสิว่าอยู่
ตะไคร้ใบมะกรูดบักนาวเอามาลืมเลย
แล้วกูบ่ใส่ใส่เขาตะไคร้
เออ อืม
<laughs> เดี๋ยวมันหาไปตี
เกือบตัวเกือบด้วยเนี่ยเกือบถึกสาบแล้ว อืม ลาบอีสาน เราต้องผ่านการฆ่าเชื้อก่อน เนาะ
อืมลวกซะก่อน
ลวกซะก่อนอืมมันแสบ
เดี๋ยวกันเด้อ
มันยังไม่ได้ใส่นั่นเด้หรือเขาซิมมันเนี่ย
เดี๋ยวจะอันคือ
บ่แซ่บบ่
ครับอยู่
แต่ดู ใส่ผงชูรสละลาย
เกลือนะคะ
อันนี้ใส่เกลือ
ไม่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลามันไม่ได้บ่บ่เป็น
อันนี้
ไม่ใช่สูตรนะจ๊ะ
มันบ่แม่นรสมันเนาะมันบ่แม่นสูตรมันต้องใส่เกลือเท่านั้นแม่นบ่
เกลือเท่านั้นครับ